อ้าว stream แต่ไม่ได้ stream
เออ stream แต่แบบไม่ได้เปิด stream ขึ้นมา
มันหน้าสีสวยดีเนาะ
น่าจะ
โอ้ชิต
ไม่คาสดินก็โอแหละ แต่ค่าคาสดินก็ไม่ยากหรอก ถ้าโอยากกว่า
ฉันอยากได้หมูมากกว่าเน็ตมีกรอบไง
อ๋อเหรอ
พอๆกันนะอีดอก
อะไรอ่ะ
เหมือนมีคนเรียกชื่อเหรอ
เออ
เรียกว่าอะไรไอเน็ต
แขกเออ
เน็ต
เอลกะรี
ขนาดนั้นเลยเหรอ
กูก็หันตายแต่หนูจะตายก่อนโอ้กูดเออ
ใครตาย
กูดจ็อบ ไม่ใช่หนู
เฮ้ยเจนน่ามันค้างนี่
ใช่เจ๊ โอ้ยอีหมี
ว้าย มา หมูไม่ใช่หมี ตัว
เฮ้ยขวดไป ไป
เออ
ไซล่าไม่ตายอะไรวะ
เจ๊จะเอาอะไรเยอะแยะ
เมื่อกี้มันโดน ignite ไปแล้วไหมดอก
จะเอามันด้วยใช่ไหม อ๋อเหรอ
คุมแล้วจริงเนี่ย
แก้แค้นให้ฉันด้วย หมูเอ้ยหมูป่ามา
นี่ มาให้หมด
อุ๊ยถอยไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
คาสลินหกก็เด้อ
เฮ้ยขวดถอยเลย
เจ๊ถอยเจ๊ถอยอุ้ยโดนมาล็อกเฮ้ยฆ่าได้ฆ่าได้เจ๊เออ มาดามหมดแล้ว
พักเลงใครให้เลง
<laughs>
ดูด้วยเอาอะไรไปสู้
เล่งเล่น เล่งเล่นเล่น
หมูเปรตนี่มาอีกแล้ว
หมูเมียนติหรือเปล่าวะน่ะ
อันติไปแล้วอันติไปแล้วอันติใส่ทีโม่
อ๋อเหรอ
อืม
มุนตีก็ตายแล้วมั้งเนี่ย
อ้าวไม่น่าเลย
อีขวดจะตายตลอดเวเลยแล้วฉันช่วยไม่ได้ด้วยนะ
ขวดขวด
ไม่ใช่ขวด
เออ
ไม่ใช่ขวด
โมได้อยู่นะ โอเคมึงแยกกันมึงตาย
โอ้ย
โอ้สวยงาม เฮ้ยตัวอะไรเมื่อกี้
เออหมูหมู
อีโม่
ไม่ได้
แล้วมาด้วยเลือดแค่เนี้ยนะ
ฉันหนีมา
ขอตีป้อมก่อนสิเฮ้ย
<laughs>
<laughs> จะไปเอามันอ่ะ
อย่าเพิ่งหิวค่ะเดี๋ยวจะพัง คืออะไร
อืม เป็นลูกบอลหรือบล็อกเป็นคนดอกคะ
ไว้โดนล็อก
เจเจเจแกล้งหนู
<laughs> โดนล็อก อีขวดหนีมา
เอ้าลมติดลม
เออ
โอ้ยหยุดหยุด
ที่มาของคำว่าติด
เออ
โอ้ย
นี่
กู
ตายให้หมด
นิ้วเกร็งไปหมดแล้วค่ะ
<laughs>
นั่นน่ะ
ชนไปเลยนก
ชนอะไรเอาป้อมก่อน
ฉันหลอกอีนกก่อนเอ้า
นกวิ่งมาแต่นกวิ่งไม่ถึงแล้ว
อีเน็ตนี่มันชอบหายเหมือนกันเนาะ
<laughs>
เหมือนแบบ เออไปดีกว่าอย่างเงี้ย
นี่ไง
เอาเ
นี่อย่า
ความอะไร
ริ่ม
แจ
เริ่ม
แล้ว
กสิวะ
มา
อุ้ยไม่ทัน
มันไม่มีอะไรทันแล้ว
เสียดายวะ มันนะมัน
ต้องเอาอีนี่ก่อน
อุ้ย มันรู้ว่ะ เน็ตมาแล้วเน็ตมาแล้ว
อีเนส
บุ้งเลยบุ้งบุ้งเออ
ในการบุ้งบุ้ง
อุ้ยอุ้ยอีทีโม่ให้
อีกหนึ่งที
อ้าว โดนอะไรวะน่ะ
อีเบนน่ะโดนอะไรก่อน อีเบน
อุ้ยสวย อุ้ย โดนลุมเยอะ ช่วยเจ๊หน่อย
โอ้ย
อีพวกชี้
<laughs> ช่วยเจ๊หน่อย <laughs> ไปไปดูเน้นกลับบ้าน
เริ่มเละเทะแล้ว
เอาแล้ว เร็วเน็ตป้อมล่างยังมีอยู่เน็ตไม่มันไม่เนียน
แล้วลงมันจะไป
อีเน็ต
รออะไรอ่ะ
อีอีเน็ตเหมือน ผีเป็นผีบ้าแล้วอ่ะ
<laughs> เน็ตไม่มีสติเลย
จริง
อุ้ย
แล้วก็แบบมาแล้วก็ แพ้อีดอก
ให้มันจบสักตาแล้วค่อยคุยกันนะ ไม่เอาแล้วนะเพิ่มท
อุ้ย
ำโอ้ย นกถ้ามึงจะยืนเข้าไปแล้วมึงไม่ทำอะไรไม่ต้องออกไม่ต้องเข้าค่ะ
ระวัง
ออกอะไร จอกเกราะดีไหมเดี๋ยวมันออกอะไรไอ้ กันเวท
น่ะเนี่ยไปเอาไอ้หมูทำไม
<laughs> อีหมูอีหมูจะตายอยู่แล้วออก
ช่วยกูด้วยอีดอก
โอ้ยแล้วดูฟัง
กลางดัน
กู
อืม
งงไปหมด
อาจจะดินหนีไปแล้วเหรอ
อืม
หนีไปแล้ว
อ๋อ
คืออีนกไปไล่อะไรของมึง
ยาสุโอะโดน
ยาซึนีตายแล้ว
<laughs>
คืออีนกเปิดเนี่ยกูก็เข้าแล้วเนี่ย
ก็อีนกอีเน็ตมันไม่เปิดอ่ะ
นี่ขวด ขวดยิงไปเยอะแล้วเนี่ย
คืออีขวดทั้งนั้นเลยเนี่ย
มัน ตายหลายตัว
ไม่เปิดกูเปิดเองแล้วนี่อีสัตว์นก
ไว้ไว้
เนี่ยเปิดตอนที่มันล็อกเลิศกูชอบ
เออขวดไม่อยู่แล้วอะ โอเค ได้อยู่ได้อยู่ โอ้ย
โอ้ยพันห้าเลยนะ
เซนหน้าเซนหน้า
จบ
ไปเอามาหามังกรเร็ว
ไปเร็ว หนทางที่เราจะชนะ
ขอฟลุตได้ไหม
ตีเร็วตีเร็ว
เอาอีเหี้ยวอร์ดหมด
บาลอนเหรอ ไปบาลอนต่อ
ไม่ปะ ข้าหลังบอกมันนะอย่าเล่นมอไฟอีกโมโห ทำอะไรขวด เอา
เฮ้ยข้างหลังเจ๊
ฉันเหนื่อยกับเน็ต
นี่มันเปิดสวยๆจะ
ปกติก็ไม่มี
คือมันรอกูเข้าเหรอหรือว่าอะไร
ปกติ ปกติก็ไม่ค่อยมีสติอยู่แล้วว่าแล้วยังจะคุยโทรศัพท์ไปอีกมึงไม่นั่งเย็บผ้าไปด้วยเลยอีดอก
<laughs> ไม่คือมันรอกูเปิดแล้วหรือมันต้องเปิด กูเริ่มงงตัวเองแล้วอีดอก
หรือไงให้ฉันเปิดดันออกมา
อ่าเป็น feel แบบ ภาพสวยกีฬามันๆอะไรอย่างเงี้ย
เกลียดกีฬามันมัน
ซูมๆไปเลยค่ะ
เฮ้ย
เออ
นกเปิดเลย เอาอะไรสักตัว เอาอะไร ยืนรอ
นี่จะเปิดใช่ไหม ไม่เปิดพวกกูจะตายก่อนเลยอีดอกมันโฟกกูแรงที่หาย เนี่ยป้อมนี้แตกเปิดเลยนะคะ
ใครคะ
ใครก็ได้
กูไม่รู้รับผิดชอบเองก็ได้อีดอก
เออ
อืมก็คือ คือต้องรอโดนพายุเหรอ
หมดพวกกูอะหมด
ถอยอีขวดถอย
โอ้ย
เซนน่ายังอยู่ค่ะจบเลยก็ได้ค่ะ เออ เอามันอีก เอามันอีก
เออเป็นตะคริวเว้ย เย
นก้
สวยงามมากอยู่กับเน็ตสองคน
อีพวกเหี้ย
เชี่ยจริง คนหนึ่งก็แบกคนหนึ่งก็ไม่ทำอะไรเลย นี่เนาะชอบชอบชอบ
ฉันนอนแล้วอีดอกไม่มีอารมณ์เล่นแล้ว
ชอบชอบชอบ
อืม